สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม HyperdimensionNeptuniaReBirth2 นะครับวันนี้ตอนที่ 26 แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วเนี่ย เหมือนเราทำ quest นู่นนี่นั่นจนกระทั่งเราสามารถไปที่ Game Industry Graveyard นะหลุมศพ Game Industry ได้แล้วนะคุณผู้ชมเนาะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปนะคุณผู้ชม เนื่องจากมันมีอีเวนต์เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมเราเข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกลิแลงเนาะ ก็เดี๋ยวเข้าไปเก็บไอ้เบพวกนี้ให้หมดก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะมาดูรอมซิรอมว่าไงจ๊ะ ฉันน่ะจะอ่านหนังสือกับแรมนะ แล้วเธออยู่ไหนละเนี่ย อะไรจ๊ะรอมกับแรม
ラムちゃん、一緒に絵本読もう。
แรมจัง มาอ่านหนังสือภาพกันดีกว่านะ
うん、いいわよ。あ、ロムちゃん、お顔汚れてる。
ได้สิโอ้ นี่เธอมีอะไรติดอยู่บนหน้าของเธอแน่
ほえ？
อย่างนั้นเหรอ
もう、さっきおやつ食べた時ね。拭いてあげるから動かないで。
ใช่สิ น่าจะเป็นตอนที่พวกเรากำลังกินขนมกันอยู่แน่ๆเลยล่ะ อ่ะ เดี๋ยวฉันเช็ดให้นะ
ラムちゃんって面倒見いいよね。双子だけど、やっぱりラムちゃんがお姉ちゃんなの？
เธอเนี่ยดูเหมือนเป็นคนที่เอาใจใส่มากเลยนะจ๊ะ แรมจัง ฉันก็รู้นะว่าเธอทั้งคู่น่ะเป็นฝาแฝดกันเลย แต่ว่าเธอเนี่ยดูเหมือนจะทำตัวเป็นเหมือนพี่สาวคนโตซะมากกว่าด้วยนะ
ううん、ロムちゃんがお姉ちゃんよ。
ก็ใช่นะ แต่ว่าเธออะเข้าใจผิดแล้วล่ะ ลอมจังอะแก่กว่าฉันนะ
え、そうなんだ。
ฮะจริงเหรอ
ちょっと意外かも。
น่าประหลาดใจมากเลยนะ
うん、ラムちゃんの方がお姉ちゃんっぽい。
แต่ว่า แรมจังอะทำตัวเหมือนกับเป็นพี่สาวคนโตของฉันเลยล่ะ
そんなことないわよ。こう見えてロムちゃん、しっかりしてて頼りがいあるんだから。
ยังไงก็ช่างนะ ลอมจังเนี่ยก็เขาก็เป็นคนเงียบๆอะนะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่พึ่งพาได้แล้วก็สงบมากเลยล่ะ
それに、なんだかお姉ちゃんに似てて、一緒にいると安心するし。
เธออะดูเหมือนคล้ายๆกับแบงค์เลยนะ เพราะเป็นแบบนั้นแหละ ฉันก็เลยชอบเธอแบบนั้นเลย
そうかな。
อย่างนั้นเหรอ
怒った時のブランさんはラムちゃんに似てる気がするけどな。
งั้นเธอจะบอกแบบนั้นอย่างนั้นเหรอเนี่ย แต่ว่าแรมจังอ่ะจะดูเหมือนแบงค์ตอนที่เธออาละวาดมากกว่านะ
はい、お顔きれいになったよ。
เอาล่ะ สะอาดแล้ว
ありがとう、ラムちゃん。
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ แรมจัง
どういたしまして。ん？
ไม่มีปัญหาหรอก
何よ、こっちジロジロ見て。
หือ แล้วเธอกำลังมองอะไรอยู่หรอ
ううん、なんでもない。早くブランさんを助けて、みんな一緒にいられるようになったらいいね。
ฉันน่ะเหรอ อ๋อ เปล่าหรอกจ้า ฉันก็แค่หวังว่านะ พวกเราเนี่ยจะสามารถช่วยแบงค์ได้ในเร็วๆนี้ล่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงล่ะ
ーんだ。私とロムちゃんがいればお姉ちゃんくらいすぐ助けられるわよ。
เฮ้อก็ตราบใดที่มีฉันแล้วก็ลอมจังอยู่ด้วยในทีมนะพวกเราอ่ะจะช่วยเหลือแบงค์เมื่อไหร่ก็ตามก็ได้ทั้งนั้นแหละ
頑張る。
เมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> ง่ายขนาดนั้นเหรอเอ้ยคุณผู้ชมอะไรเนี่ย Learn MPBL Maximum Power เนาะลอม อ๋อคุณผู้ชมได้ท่าคู่ของลอมกับเนปเกียเหรอ แล้วนี่แรมจังเรียนอะไรโคไซตัสเหรอ อ๋อได้ท่าคู่อีกเหมือนกันใช่ไหมคุณผู้ชม อ๋อแล้วลิลลี่แรงเพิ่มอีกเนปเกียกับลอม อ่ะเนปเกียกับแรมอ่ะโอเคคุณผู้ชมได้ท่าคู่แล้วก็ได้อะไรนะลิลลี่แรงเพิ่มด้วยเนาะ โอ้เยอะจังเลยอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอไล่ให้มันหมดก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปดูอันถัดไปนะคุณผู้ชมเนาะคุณผู้ชมฮะงั้นไปต่อที่ Last Station กันแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะอ่ะมีอะไรทำบ้างจ๊ะอู้มียูนิจังกับฟอลคอมเหรอทำไมฟอลคอมถึงมาอยู่ที่ Last Station เนอะคุณผู้ชมเนาะฉันน่าจะไปหาเคนะ เธออ่ะมักจะยุ่งอยู่ตลอดเวลาเลย
さてと、今日も仕事漬けの一日を送るとするかな。
เอาเลยนะครับก็เป็นวันที่ยุ่งอีกวันหนึ่งเลยนะเนี่ยในการทำธุรกิจน่ะ
この量を一人で片付けるのは正直骨が折れるんだけどね。
ถึงแม้ว่านะการที่จะพยายามจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเป็นภาระที่หนักก็ตาม
聞こえるように言わないでよ。嫌味？
นี่ทำไมเธอต้องพูดเสียงดังแบบนั้นด้วยล่ะเนี่ยฮะหรือว่าต้องการจะบอกอะไรหรือเปล่าฮะ
そんなつもりはないよ。嫌味に聞こえるのは君に後ろめたい気持ちがあるからじゃないかい？
เปล่าเลยนะครับแน่นอนว่าไม่ใช่เลยการบอกเป็นในอะไรพวกนี้ที่คุณได้รับจากการหลังจากที่คุณฟังคอมเมนต์ของผมไปเนี่ยน่าจะมาจากความรู้สึกผิดของตัวคุณเองมากกว่านะครับ
仕方ないでしょ。今の私は仕事してる余裕なんてないんだから。
มันก็ช่วยไม่ได้นี่นาที่ฉันจะรู้สึกแบบนั้นน่ะฉันก็ยุ่งอยู่กับพวกเอกสารพวกนี้นะ
ノワールは両立してたけどね。
โนอาสามารถทำได้ทั้งสองอย่างพร้อมๆกันเลยนะครับ
お姉ちゃんと比べないで。
ไม่ต้องมาเปรียบเทียบฉันกับพี่เลยนะ
君はノワールを超えるために努力しているんだろ。だったら比較は避けられないさ。
แต่ว่าคุณก็พยายามทำอย่างดีที่สุดเพื่อที่จะได้สามารถเอาชนะพี่สาวของคุณได้ใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นน่ะการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกนะครับ
う
เออ
本当の意味でノワールに勝ちたいと思うんだったら、戦闘の訓練だけじゃなく、もっと女神としての視野を広げて。
ถ้าเกิดคุณน่ะจริงจังในการที่จะพยายามเอาชนะเอาให้เหนือกว่าพี่สาวของคุณให้ได้แล้วก็นะคุณจำเป็นที่จะต้องเพิ่มไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งเท่านั้นนะครับแต่จะต้องเพิ่มทุกมุมมองในการเป็นเทพธิดาเลยล่ะครับ
うるさいわね。分かってる。
分かってるけど、今はお姉ちゃんを助けるのが先決でしょ。
ฉันรู้น่ะฉันรู้โอ้ยหุบปากไปได้แล้วน่ะก่อนที่จะถึงเรื่องนั้นน่ะฉันจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือพี่สาวของฉันก่อนยังไงเล่า
励ますつもりだったんだけど、少し絶叫臭かったかな。
จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ตั้งใจที่จะให้กำลังใจเธอนะครับแต่ว่าสงสัยว่ามันจะกลายเป็นการต่อว่าเธอไปแล้วมั้งเนี่ย
やれやれ、こういうのは契約外だね。教祖の業務内容に女神のおもりは
การดูแลเด็กเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราเซ็นสัญญากันเลยนะครับผมไม่ได้มาเซ็นสัญญาเพื่อที่จะได้เป็นผู้ให้คำแนะนำคนดูแลเธอซะหน่อยหนึ่งนะ
入ってないはずなんだけど。今度ルビーの教祖にコツでもご教授願おうかな。
บางทีนะผมอาจจะต้องลองปรึกษาโอเรเคิลของโลวี่ก็ได้นะเพราะว่าเธอน่ะก็มีวิธีการในการดูแลคู่แฝดคู่นั้นนี่นา อ้าว แค่นี้เหรอไม่เห็นให้อะไรเพิ่มเลยนะคุณผู้ชมนะ เราก็รู้จะได้อะไรบ้าง ก็เป็นว่าเราก็ได้ว่ายูนิจังก็ค่อนข้างแบบว่า ก็พยายามนะแต่ก็เด็กอ่ะ <laughs> ก็อาจจะยังไม่ชำนาญทำทั้งสองอย่างพร้อมๆกันนะคุณผู้ชมเนาะทั้งงาน paper แล้วก็งานต่อสู้นะคุณผู้ชมเนาะอ่ะฟาวคอมดีกว่ามาดูฟาวคอมดีกว่าทำอะไรจ้าฟาวคอมฉันน่ะจะไม่สามารถเพิกเฉยกับคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือได้หรอกนะ เฮ้อมีใครบางคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือจากฉันด้วยล่ะไม่มีเวลาเล่นแล้วล่ะนะ
てりゃ
ไฮยา อ่ะ monster นะคุณผู้ชมนะ
怪我はないかい？
เฮ้อเธอโอเคหรือเปล่าเนี่ย
あ、はい。おかげで助かりました。
ค่ะก็ปลอดภัยดีขอบคุณมากเลยนะคะ
よかった。それじゃあ、私はこれで。
ดีเลยถ้างั้นฉันไปก่อนแล้วกันนะ
待ってください。
เออได้โปรดรอก่อนสักครู่นะคะอย่างน้อยน่ะขอฉันรู้ชื่อของคุณหน่อยจะได้ไหมคะ
せめてお名前を。私はファルコム。縁があったらまた会おう。
ฟาวคอมน่ะก็ฉันหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะถ้าเกิดว่าโชคชะตาของพวกเราเนี่ยมันจะได้มาบรรจบกันอีกครั้งหนึ่ง
ファルコム様。
คุณฟาวคอม ตายแล้วฟาวคอมไปหว่านเสน่ห์ไปทั่วเลยนะ
あ、ファルコムさん。
คุณอยู่ที่นี่เองนะคะฟาวคอม
おや、どうしたんだい？そんなに慌てて。
หวัดดีแล้วมีอะไรหรือเปล่า
この先で女の人がモンスターに襲われてるって聞いて。
ก็ ฉันได้ยินมานะคะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะถูกโจมตีโดย monster ที่นี่ล่ะ
それなら片付けてきたよ。
อ๋อฉันดูแลเรื่องนั้นเสร็จแล้วล่ะ
え、もう？
อะไรนะคะเรียบร้อยแล้วเหรอ
困ってる人を放ってはおけないからね。さあ、みんなのところに戻ろう。
ฉันน่ะไม่สามารถจะปล่อยให้คนอื่นน่ะเดือดร้อนได้เพียงคนเดียวหรอกนะเอาล่ะมากันดีกว่ากลับไปหาทุกคนกันดีกว่านะ
はあ、さすがファルコムさん。
โห เท่มากเลยล่ะค่ะ ฟาลคอม
ちょっとあなた。
เฮ้ย เธออะ
え、
ฮึ
私ですか？
ฉันเหรอ
あなた、ファルコム様と旅をしてるそうじゃない。
ฉันได้ยินมานะ ว่าเธออะเดินทางไปกับคุณฟาลคอมด้วย
はい、そうですけど。
ใช่ค่ะ ก็เป็นความจริงนะ
悔しい。よりによってこんな小娘と一緒になんて。
บ้าบอที่สุดเลยนะ นี่ เธอคนนั้นน่ะ ไปเที่ยวกับยายเด็กนี่ ทั้งๆที่ยายเด็กนี่ยังมี baby fat อยู่เลยอย่างนั้นเหรอ
旅してるってことは、あれ？一緒に寝たり、お風呂入ったりしてるの？
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน การที่เดินทางด้วยกันเนี่ย หรือว่าหมายความว่าเธอเนี่ยก็สามารถได้อาบน้ำกับเขา แล้วก็นอนกับเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ
いいえ、そういうことは。
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก มันก็แค่หมายถึง
本当ね。嘘だったら承知しないわよ。
นี่ เธอพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ ถ้าเกิดเธอโกหกแล้วก็นะ เธอเนี่ยจะต้องชดใช้อย่างใหญ่หลวงเลย
ファルコム様は私たちの命の恩人なの。手出したら承知しないわよ。
คุณฟาลคอมน่ะ เป็นผู้ช่วยชีวิตของพวกเรานะ ถ้าเกิดเธอกล้าไปหว่านเสน่ห์ใส่เขาแล้วก็ ฉันจะจัดการเธอ
そうよ、ファルコム様はみんなのものなんだから。
ใช่เลยล่ะ เลดี้ฟาลคอมน่ะ เป็นของทุกๆคนนะ
へえ、状況がよくわからない。
อะไรกันคะเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลยนะ ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นน่ะ
いいわね。
ไม่ชัดเจนอีกแล้วยังไงกัน
はい。
โอเคค่ะ เข้าใจแล้ว <laughs> คุณผู้ชม ฟาลคอมหว่านเสน่ห์เหรอ
おかえり。遅かったね。あの後何かあった？
อ้าว ยินดีต้อนรับกลับมานะ เธอเนี่ยใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะเนี่ยฮะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
いいえ、別に何も。
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละค่ะ
そう？ならいいんだけど。
อย่างนั้นเหรอ
何か困った顔してないか？
ก็โอเคแหละ ถ้าเธอจะบอกแบบนั้นนะ แต่ว่าทำไมเธอดูเหมือนน่าจะมีปัญหาเลยล่ะ
え、そんなことないですよ。
อะไรนะคะ ไม่หรอกค่ะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย
遠慮はいらないよ。私にできることなら何でも言って。
ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ
助けになるから。
ฉันน่ะจะทำทุกอย่างเลยนะ ที่ฉันสามารถทำได้เพื่อที่จะช่วยเหลือเธอน่ะ เพราะฉะนั้นเชื่อใจฉันสิ ฉันน่ะก็เป็นของเธอเหมือนกันนะ
いえいえ、全然全く困ってないですから、
ไม่ค่ะ
本当に。
ไม่ ฉันน่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ
まあ、
เออ
無理に聞き出すのも良くないか。
ถ้าเธอยืนยันแบบนั้นแล้วแล้วก็
わかったよ。
でも本当に困ったことがあったら
แต่ว่านะ ถ้าเกิดเธอจะมีปัญหาแล้วก็นะบอกให้ฉันรู้ก็แล้วกัน
いつでも言ってよ。ファルコムさんが原因で困ってるとは言えないよね。まさかあんなファンまでついてるなんて。
ฉันบอกเธอไม่ได้หรอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอก็คือสาเหตุนั่นแหละที่ทำให้ฉันเนี่ยเป็นกังวลแบบนี้ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าเธอเนี่ยจะมีแฟนๆที่บ้าคลั่งกันขนาดนั้นด้วย อ่ะคุณผู้ชมได้ plan มาเนาะ ฟาลคอมแต่ว่าตัวละครฟาลคอมมันก็ดูเท่ๆนะคุณผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นก็จะไม่แปลกใจเลยถ้าสาวๆจะชอบเนาะ ไปดีกว่าคุณผู้ชมเหลืออีก2เมืองนะคุณผู้ชมเหลืออีก2เมืองถึงจะ เราจะได้ไป อะไรนะหลุมศพ <laughs> Game Industry ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเนาะคลิปนี้อาจจะไม่ทันนะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะแต่ว่าไปดูกันก่อนสิอาจจะทันก็ได้เหลือลินบ็อกเหลือแพลเนปจูนนะคุณผู้ชมเนาะเอามาลินบ็อกก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะอ่ะไปดูกันดีกว่าจาลินบ็อกมีอะไรบ้างอ่ะเคฟนะคุณผู้ชมนะ ยังพอจะมีเวลาเหลือนะ อ๋อเนปเกียร์มาถึงแล้วพอเธอมาที่นี่แล้วก็นะฉันไปดีกว่า
わあ、すごい人混みです。
ว้าวดูสิจ้ามีคนหนาแน่นมากเลยละจ้า
ネプギア、はぐれないようにしなさいよ。
นี่อย่าเดินไปนู่นนี่นั่นนะเนปเกียร์
はい。
ค่ะฉันไม่ไปไหนหรอก ไปไหนกันเนาะคุณผู้ชมเนาะหรือมีคอนเสิร์ตอีก
って言ってるそばからはぐれちゃった。どうしよう、
แล้ว
このままじゃ迷子になっちゃう。
ฉันก็เผลอเดินออกมาแล้วก็หลงทางอีกแล้วล่ะฉันจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
見つけた。大丈夫？
ฉันเจอเธอแล้วนะได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า
ケイブさん、よかった、
เคฟซังฉันดีใจจังเลยนะคะที่คุณน่ะหาฉันเจอ
助かりました。
探すのに苦労したわ。しっかりついてこなくてはダメよ。
การค้นหาคนในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่นแบบนี้มันเป็นงานที่ทำให้กังวลใจมากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเธอน่ะจะต้องตามฉันมาใกล้ๆเลยนะ
ごめんなさい、人混みって苦手で。ケイブさんはよく簡単に移動できますよね。
หนูขอโทษด้วยนะคะหนูเนี่ยแย่มากเลยนะเวลาเจอผู้คนหนาแน่นแบบนี้เนี่ยเคฟและคุณน่ะขยับเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้ไงกันคะในสถานที่ที่มันมีคนหนาแน่นแบบนี้
この程度の人混み、隙間だらけの弾幕のようなものよ。
ฉันน่ะก็นึกภาพฝูงชนพวกนี้เหมือนกับเป็นการต้อนรับทักทายของกระสุนปืนจากลูกปืนใหญ่อันเล็กๆน่ะ
さあ、早く他の人と合流しましょう。手をつなぐから離さないように。
มาเถอะพวกเราเนี่ยจะต้องไปหาคนอื่นๆอีกนะเดี๋ยวฉันจะจับมือเธอเอาไว้ก็แล้วกันอย่าปล่อยล่ะ
はい。
ได้ค่ะ
それじゃあ、
ดีมากไปกันดีกว่านะ
警部さん、ちょっと早い。うわ
อะไรเนี่ยเคฟคะคุณเคลื่อนไหวเร็วจังเลยค่ะโห เอา clothesline นะคุณผู้ชมเนาะอะไรโดน clothesline เหรอ
ごめんなさい。
อ๋อฉันขอโทษด้วยนะคะ เดินเหยียบเดินย่ำไปโอ้
あじゃあ、足踏まれた。
นิ้วเท้าฉันเท้าฉัน สควีนนะโดนบีบนะคุณผู้ชม
苦しい、こんなとこ通れない。
ฉันหายใจไม่ออกแล้วนะตัวของฉันโอ๊ย ตายแล้วคุณผู้ชม
誰か変なとこ触りました？
โอ๊ยนี่มีใครบางคนเพิ่งจะมาหยิกก้นของฉันหรือเปล่าเนี่ย
あまり喋っていると舌を噛むわよ。
ถ้าเกิดเธอพูดเยอะขนาดนี้นะเธอเนี่ยอาจจะเผลอกลัดลิ้นของตัวเองไปก็ได้นะ
そんなこと言われても、ああ、痛い、うわあ。
หนูไม่รู้แล้วนะว่าหนูจะพูดอะไรได้บ้างเนี่ยโอ๊ยเจ็บจังเลยหนูเจ็บนะ อะไรกันเนี่ยคุณผู้ชม
待たせたわね。
ฉันขอโทษด้วยก็แล้วกันนะที่มาช้าน่ะ
やっと来たです。
มากันแล้วเหรอจ๊ะ
もう何やってんのよ nepgear。って、なんでボロボロになってるの？
นี่ฉันบอกเธอว่ายังไงกันเนี่ยฮะเนปเกีย เดี๋ยวนะแล้วทำไมเธอดูแย่ขนาดนั้นล่ะเนี่ย
あら、本当ね。普通に人混みの中を通ってきただけなのだけど。
นั่นน่ะสิทำไมเธอถึงดูเหนื่อยขนาดนี้ล่ะพวกเราก็แค่เดินผ่านฝูงชนเล็กๆเท่านั้นเองนะ
ふふ、あんなの
เออ
全然普通じゃないです。
นั่นมันไม่ใช่แค่ฝูงชนเล็กๆหรอกนะคะ คุณผู้ชมลิ้นแรงระหว่างเนปเกียร์กับเคปเพิ่มขึ้นแล้วนะคุณผู้ชมนะ เราเดินผ่านฝูงชนก็เลยได้รางวัลเป็น <laughs> เป็นลี่แรงนะคุณผู้ชมนะอ่ะโอเครีบไปกันดีกว่านะคุณผู้ชมเหลืออันสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมก็คือเดี๋ยวจะต้องไปที่ Planet June นะคุณผู้ชมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวขอจัดการตรงนี้เสร็จก่อนนะอ่ะคุณผู้ชมเข้า Planet June เลยเนาะคุณผู้ชมเนาะมีทั้ง IF แล้วก็ Compa 2อันเลยคุณผู้ชม ใบสมัครนี่มันเป็นอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าเนี่ยเอาล่ะฉันจะลองเล่นดูซะหน่อยก็ได้ ไม่ใช่ใบสมัครสิคุณผู้ชมแอปพลิเคชันมันน่าจะเป็นแอปมือถือเนาะแอปพลิเคชันนี่อะไรนะก็เดี๋ยวลองเล่นหน่อยก็ได้นะฉันเป็นแบบนั้นเนาะก็จนกว่าที่ฉันจะหา rare item เจอนะ <laughs> เล่นซะหน่อยเล่นจนกว่าจะได้ rare item เลยเหรอ อ่ะไม่มีเสียงอีกคุณผู้ชมเยี่ยมเลยนะเนี่ย rare item drop มาแล้วล่ะเฮ้อถ้างั้นวันนี้พอแค่นี้ดีกว่านะสำหรับแอปนี้เอาแล้วนะจ๊ะไอจังฉันรู้นะจ๊ะว่าฉันก็เคยเตือนเธอแล้วนะว่าอย่าเล่นโทรศัพท์ระหว่างที่เดินอยู่ ฉันรู้เดี๋ยวฉันขอ save เกมก่อนก็แล้วกันนะแล้วหลังจากนั้น เฮ้ยขอทางหน่อย อู้ชนเลยคุณผู้ชม ไม่นะเจ็บนะเนี่ยระวังทางหน่อยสิระหว่างที่เธอเดินอยู่น่ะ ไม่นะไม่ พี่โอเคหรือเปล่าคะไอจัง เป็นไงบ้างล่ะจ๊ะฉันก็บอกเธอแล้วนะว่ามันไม่ปลอดภัยเลยที่จะจ้องมองลงไปยังโทรศัพท์นี้ตอนที่เดินอยู่นะจ๊ะ พังเลยโทรศัพท์ของฉันพังหมดเลย โห หน้าจอแตกเลยละค่ะ ฮือ แล้วทำไมพี่ต้องเริ่มร้องไห้ด้วยล่ะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีโทรศัพท์แล้วก็นะฉันต้องใช้มันนะฉันต้องใช้มันเพราะว่า เมื่อตอนที่เธอน่ะถูกเอามือถือไปนะจ๊ะไอจังเนี่ยกลายเป็นเด็กขี้แยที่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรตัวเองได้เลยละจ้าและเธอนะทำตัวเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะจ๊ะครั้งสุดท้ายนั่นน่ะ โหจริงเหรอคะ เฮ้อ อย่าร้องไห้เลยนะคะไอจังเดี๋ยวพวกเราเนี่ยเอามันไปซ่อมที่ร้านก็ได้นะพวกเขาเนี่ยคงจะสามารถซ่อมมันได้นั่นแหละ ขอบคุณนะเนปเกียร์ เดี๋ยวนะเนปเกียร์เหรอ เอาล่ะเอาล่ะนะจ๊ะไปที่ร้านมือถือกันดีกว่านะจ๊ะมาจ้าไอจังเดี๋ยวฉันจะจับมือของเธอเองนะจ๊ะ เค ฉันตกใจมากเลยนะที่ไอจังน่ะเป็นแบบนี้น่ะแล้วถ้าเกิดโทรศัพท์ของเธอเนี่ยมันไม่สามารถซ่อมได้เนี่ยเธอจะกลายเป็นแบบนี้ตลอดไปหรือเปล่านะ ไม่หรอกมั้งฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรอกเนาะพวกเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องการไอจังคนที่พวกเรารู้จักแล้วก็รักกลับคืนมานะแต่ว่าเธอเป็นแบบนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ เรื่อยแรงระหว่างเนปเกียร์กับไอจังเพิ่มนะคุณผู้ชมนะ อ๋อยังเหลืออีกอันนึงนะคุณผู้ชม วูบบิลค่าโทรศัพท์ของฉันเนี่ยดูเหมือนจะมีเลขศูนย์เยอะมากเลยนะ ฉันแย่แล้ว เสียค่าโทรศัพท์เยอะว่างั้นเถอะคุณผู้ชมดูคอมป้าบ้างเนาะ เข็มฉีดยาของคอมป้า มันมีประโยชน์มากเลยนะ ไม่มีเสียงอีกแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะ คอมป้าคะคุณน่ะใช้อาวุธที่มันมีเอกลักษณ์มากเลยนะคะ เข็มฉีดยาอันใหญ่เนี้ยน่ะเหรอจ๊ะเนี่ยจริงๆแล้วนะเป็นเรื่องปกติมากเลยนะถ้าเกิดอยู่ในอุตสาหกรรมของฉันนะจ๊ะ คุณเรียกแบบนั้นว่าเป็นอาวุธจริงๆนะเหรอคะหนูว่านะมันน่าจะเป็นพวกมีดผ่าตัดหรืออะไรพวกนั้นมากกว่านะที่จะดูมีประสิทธิภาพมากกว่านะคะ อ๋อ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมีเฉพาะแค่หมอที่ได้รับใบอนุญาตเท่านั้นนะจ๊ะที่จะสามารถใช้มีดผ่าตัดได้นะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะเข็มฉีดยาเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากเลยนะจ๊ะเธอเนี่ยจะสามารถใช้มันตีใช้มันแทงหรือใช้มันฉีดอะไรบางอย่างไปที่คนไข้เอ้ยไม่ใช่สิศัตรูของเธอก็ได้นะจ๊ะ มันฟังดูรู้สึกเจ็บปวดมากเลยนะคะที่เกิดจะต้องมาถูกตีถูกแทงแล้วก็ถูกฉีดของเหลวอะไรบางอย่างที่มันน่ากลัวแบบนั้นไปด้วย ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะจ๊ะฉันน่ะไม่ฉีดยาอะไรเธอหรอกจ้าพวกยาพวกเนี้ยจะใช้สำหรับพวกคนไม่ดีเท่านั้นเองละจ้าถ้าเกิดเธอเนี่ยจัดการพวกเขาโดยให้ยาพวกเนี้ยแม้แต่จะนิดเดียวก็ตามนะมันจะมีประสิทธิภาพในการจัดการกับพวกนั้นมากเลยละจ้า นั่นมันเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะสมในฐานะที่จะเป็นนางพยาบาลหรือเปล่าคะ ไม่เป็นไรหรอกจ้าเข็มฉีดยาเนี่ยมันเป็นอาวุธที่เหมาะสมมากเลยนะจ๊ะเพราะว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายมากเลยหรือว่าเธออยากจะลองสักหน่อยไหมล่ะจ๊ะ หนูขอปฏิเสธค่ะ ฉันแค่ล้อเธอเล่นเองนะจ๊ะเนปเกียร์ฉันน่ะไม่มีทางที่จะฉีดยาเธอหรอกจ้าเว้นแต่ว่าเธอจะไม่สบายหรือกลายเป็น monster ที่ชั่วร้ายนะจ๊ะ หนูจะระมัดระวังตัวอย่างมากเลยค่ะที่จะไม่ป่วยอีกต่อไปแล้ว คุณผู้ชมคอมป้าได้เรียน Breadcrumb มานะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ลิลแรงเพิ่มขึ้นนะ คุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวเคลียร์ information ตรงนี้อีกสักหน่อยนะคุณผู้ชมเนาะคุณผู้ชมเคลียร์หมดแล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็ ใช้เวลาไปพอสมควรแล้วด้วยนะคุณผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเนี่ยก็น่าจะเข้าหลุมศพ
早く決めなさいよね。
Game Industry นะคุณผู้ชมไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะจะสามารถช่วยเทพธิดารุ่นพี่ได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
今度はどんな冒険が待ってるんだろう。